บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่บ่เนาะ
ไปนาครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดเวียกครับมื้อนี้บ่บ่ค่อยสำบายครับมื้อนี้ เจ็บท้องตั้งแต่เมื่อคืนครับ ก็เลยได้พักนะครับมื้อนี้ก็ ก็เลยมาทำ หดดอกไม้ แทนมื้อนี้ก็ เมียก็กำลังเฮ็ดหอยอยู่เดี๋ยวผมหดเสร็จเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ครับ มาหดต้นผักหวานเพิ่น คลองใส่ไก่ก็ น่า เริ่มอันที่สองนี่น่าสิเอาหม้อง ทางใต้นี่แหละครับ น่าสิเป็นขอบต้นหมาก ต้นหมากต้องนะครับอยู่ไกลๆนะครับ ครับ ก็ ว่าเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดซุมื้อล่ะครับแต่ว่ามัน เทิงเราไปหากินพร้อมครับขุดมันแซง เฮ็ดอิหยังหลายอย่างครับ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปครับ เทิงหลานนำเบิ่งหลานนำ หลานก็ บ่นั่นปานใด ครับ ก็บ่ค่อย สิแล้วคักผู้หนึ่ง ขุดขึ้นผู้หนึ่งขุดลงอะนะครับ <laughs> ก็เลยมันก็เลย เป็นคาราคาซังนำ ครับ บ่มีคนเบิ่งให้ ครับ มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่เด้อครับมื้อนี้ อ้าวมื้อนี้ร้อน ร้อนขนาดมื้อนี้ <coughs> ก็ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับในช่องวิถีชีวิตบ้านอีสานครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ยังติดตามยังคอมเมนต์ให้ความหวังดีๆนะครับ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ครับ ก็ขอบคุณกับ คนที่ใจบุญที่ ช่วยเหลือ ทาง เกษตรกรนะครับหรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับครับ บ่ผิดเมื่อกี้นี่ ครับช่วยส่งเสริม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับทาง เอ่อ หยังบุนี่ครับโนเวโนเวนี่แหละครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผมก็ติดตามให้เต็มที่ครับ แล้ว
อืมเก็บอันผักอีเลิศกุลามาใส่แกงหอยแล้ว อืม
เฮ็ดอิหยัง
แกงหอย พอดีเอาหอยมาว่าสิแกงแรงนี่แหละ แกงหอยแรงค่ะ มันก็เว้าบ่ได้แบบ หอยจุดเลยนี่ค่ะจุดบ้านเฮาเลยนะ หอยจูบ หอยอยู่หนองอยู่ห้วยบ้านเฮาเลย หากินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ยังแม่ลาก็ได้ ขอบคุณครับท่าน
สั่น
ถ้าได้แกงหอยแล้วมาแรง
เสียงใส่หยัง
แกงแต่เพิ่นนี่แหละใส่ผักอีเลิศเท่านี้เลย อ้อมหอยธรรมดานี่แหละอ้อมหอย คือกันค่ะ อีสานพื้นบ้านนี่แหละค่ะบ่ได้ใส่กะทิใส่หยังดอกกินแบบ อีสานเฮานี่แหละ ขอให้แฟน ทุกท่าน คอมเมนต์นะคะเด้อ นี่หันแม่จะลากับน้องตั้งมาได้มีหยังดอกมีแต่ เก็บครับข้าวมือแรงมันจะมีแต่แกงหอยมือ อ่ะ ทางวิถีชีวิต แนว บ้านดงสารนะคะเด้อบ่าวน้องคนหล่อ สาวมะนาวคนสวยเด้อค่ะมากินแกงหอยน้ำกันเด้อ นี่นะ เอาหอย
อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับ
ค่ะอันนั้นหอยเชอรี่ค่ะ นี่แหละอาหารของน้องตั้งกับแม่จันลาแลงนี่ค่ะ นี่แหละแกงหอยนี่แหละค่ะ
มา เราออมใส่ผักอีเลิศ
แกงจะพักอีเลิศ นี่นะ อาหารอีสานเลย หากินไปตามวิถีชีวิตนี่แหละค่ะ ชีวิตแม่จันลากับน้องตั้งกับแบบนี้แหละค่ะ หากินไปตาม นี่ตามเกิดนี่แหละค่ะ นี่แหละ เกิดกับหลานไปนี่แหละ
เอาสายยางมานะ เอาสายยางมานะ
นี่
จังหวัดผัก ปลูกผัก
ได้แล้วไปโลกไป เก็บเงินเอ้ยจ๋าเป็นไป
ท่าน
เก็บพระอีเลิศมา
เพิ่นปลูกเมื่อวานซืนนี่บ่นะ
ไว้อ่ะ เก็บพระอีเลิศไป เงินเอ้ยจ๋าบอนแม่พาไปเก็บ มันใส่แกงหอยทางคุกมาหุ่งคุณ
อ่าผัก ผักหวานเนาะผักผงชูรส
ผู้ได้เอาไปหดมันมาเลยพูนผักหวานค่ะ เอาสายยางไปไหนไปหด หวานเฮาค่ะ มันท่วมมาคันโบหดมันฝนตกคือคันโบหดละเป็นเพี้ย มันต้องหด มัน แดดออกมามันเป็นเพี้ยมันก็แม่นบ่หด ฝนตก
ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับมื้อนี้ก็ เฮ็ดเป็นสิอ้อมหอยมื้อนี้ ครับหอยจูบ ภาคอีสาน ครับ
หม้อน้อยๆแต่ว่า
ฮะ
นั่นเนาะเจ้าบ่มีหม้อใหญ่เหรอ
<laughs> นี่แต่รุ่นน้อยเนี่ยหม้อใหญ่จนน้ำมันหัว
อืมหม้อใหญ่หม้อไป
หม้อเพิ่นขอเพิ่นมันหัวเลยขอเพิ่นมาไว้ใส่ใส่ เงินใน เพิ่นโละขอเพิ่น
ส แล้วพัก หืม
เด็ดเหรอ
เอาทำนี่เหรอ
แมนเด็ดเอาแต่ยอด
งามเลย
เอาแต่ยอดมันยอดกัน
คิดพอสุดแล้วเนาะ
ตำไปเรื่อยๆมันจะสิคือเมี่ยงไงนะ เมี่ยงข่า
ครับผม
คือเมี่ยงข่า
มันก็หอมเป็นน้ำข้าวเบื่อเวลาเขาจูบ
อีคิวให้แนวกินเป็นปะ
เฮ้ย
อีคิวให้แนวกินเป็นปะ
เออดี
ให้แนวกินเป็น
ผมมันก็ลูก
เฮ็ดหยังกินเป็น เฮ็ดหยังกินเป็นน่ะ
ครับ
ไปเบิ่งการ์ตูนไหมไปเบิ่งการ์ตูนเด้อ
ไม่รู้จักอะไรเลยเหรอ
แล้วเราพี่ไปใส่
ที่ไหน
หืมเอาเท่าเท่าละพี่ไปใส่
เพราะว่าข้าวสายเนาะ
ไหล
เพราะว่ามาถึงเวลาเวลา
สวัสดีจ้า แกงหอย
อ้อมหอยครับ
อืม
รักกระจูบบ่รักกระจูบเพิ่นเรา นี่คือหอยนะ
มีหมุกว่ามีหมุกว่ามี
รักก็จูบไม่รักก็จูบถ้าบ่จูบก็บ่ได้กิน
เป้าเหรอครับ
บ่จูบมันก็บ่แซ่บ แซ่บน้ำจูบเด้อเรา
ใส่ข้าวเบื่อไปเรียบร้อย
ใช่ที่ยกบวย
ใจสีเนาะ
ว้าวไปที่หน่อยเลย
เป็นมาเยี่ยมกันบ่สบาย
อืม
หมูหัวขึ้น อ่ะไปละ
นะนะ
มาแล้ว
ไว้
เอาปลาแดกเจ้าเจ้าเฮ็ดเองเอาปลาแดก
แรก
เฮ็ดเอง บ่บ่ได้กินปลาแดกคนอื่นจะเที่ยเลยย่านแต่ใดบุย่านปีย่านเขาเฮ็ดบ่งาม ต้องคักใจ
ปลาแดกซื้อเอาไปซื้อ
บ่ซื้อ
อืม
นี่เลยปลาไปหาซ่อนหาซาเอาเลย
ปลาแดก
ปลาน้อย เวลาน้ำปะหน้าปังเขาเกี่ยว
ครับ
อันโทรไปกันรอบที่สองได้บัดอัน อันรอบที่สองชั่วโมงที่สอง ติดสาย
เหลือจะปุ๊กเหลืออยู่สี่ห้าปุ๊กนี่ได้ได้ยี่สิบสี่ปุ๊กขายไปน้ำพี่น้องมากกะขอไปกินน้ำ
เจ้ามาซื้อเพราะมันจะขายกระปุกเท่าไหร่นี่
กระปุกละอันร้อยห้าสิบ
มาห้าสิบ
ลูกเชื่อเนี่ยคือ
กระปุกนี่เนาะ
ค่ะ
ผมนี่พ่อไม่ได้ตอบจ้อยลูก
กินแล้วก็ไปก็ไปกินโลดเลยค่ะ
ใส่จักอัน
ตลอด
หมดได้ตองเลย ใส่เลยอืม หอยนี่บ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะ
ค่ะ
ใส่พอดี
น้ำหอยกระไหลแล้ว
อืม ใส่ผักตอนไหนครับตอนซุปเลยเนาะ
ตอนซุปค่ะทิ่มพักใส่ค่ะ
ใส่แค่ปลาแดกบ่เครื่องปรุง
ค่ะ ถ้ามันจางจังสิน้ำปลานิดนึง
อืม
ยังว่าว่า สิตากแหไว้แบบนี้ กะเบิ่งว่าน้ำหนองกันแห้งๆสิเอาแหไปล้าง
น้ำปลา
ใส่ถัง เกลือนะ
เอากวบปลาร้าไว้อ่ะ
ยัง
อันไปเอาอันนี้นะครับ
ย่าง เอาปีน ปีน เพิ่นนี่มักซดน้ำก็ที่ได้เอาน้ำใส่ไหลแล้วแม่ เอาเอาเอาปวดเอ้ยลูก
มันมา
เอาไป
หลาย
อืม
กลมกล่อมในตัวนะครับ
ผักละ
เจ้าคือบอกยอมาที่ไหน
ผัก
ยอตะกร้าจังหวัดใส่กันใช่ อันนี้คือผักนะครับมีใส่ผักเลย
ค่ะใส่ผัก
มีผัก ชะพูนะครับผักอีเลิศนะครับแล้วก็ผักผงชูรส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองอย่าง
ค่ะ
ใส่เพื่อเพิ่มความหอม เป็นแกงหอยนะครับแกงหอยนี่จะ มันจะถือกันนะครับกับผักอี
ไป
ครับ
ละ
แค่นี้ เป็นหน่อยกระโปง
ผัก
พอแล้วลูก
ผัก
ไปไปอาบน้ำแม่บอกไปอาบน้ำเช็ดไม่ได้
อาบน้ำ
เช็ดมันสิเปียก พอ
ใช่ปะ
ค่ะ
ชิมใหม่ด้วยอ่ะ ให้ผู้ผู้ชิม
โอ้ลิ้นตายนะครับ
ชิมมา
นี่แซ่บบ่แซ่บกินลูกเดียว
ใช่ปะ
พอแล้ว
พอแล้วกับผมกินเลยสิครับ
ค่ะ โอ้มันเย็นจัง
แกงหอยโอเค
เร็วกว่าหมู่เลยครับ
สิจูบทางลูก
มันจูบจูบกับเป็น